เอาเลยฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยเอาชิมึงเดี๋ยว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 กูยังไม่ได้พูดเปิดรายการเลยบ้าเลยมึงรีบรีบเล่นเล่นเล่นไปไหนเนี่ยฮะโอเคฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft กันแล้วนะอยู่ Minecraft Minecraft เอ่ออะไรนะเอ่อ Hunger Game นะครับหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมินิเกมมาเนิ่นนานนะครับก็อยากอยากกลับมาลองเล่นดูเผื่อมันมันมันอ่ะคือผมเป็นคนที่ชอบมินิเกมมากอืมนะครับช่วงนี้แบบ เออนะครับเล่นแต่เอาชีวิตรอดนะครับ อาชี อย่าเพิ่งหนีกูดิไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบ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 ฟันฟันไอ้เหี้ยไฟไหม้ไฟไหม้เอาตาย ตายตายตาย กูว่ามึงตายอ่ะวะเนี่ยฮะมึงกูเอามึงตายแน่นอนบอกแล้ว โง่จริงๆเลย ไปเราขึ้นเรือยอชต์ดีกว่า ฮัลโหล หวัดดีเรือเอ้ยมีกล่องมีกล่อง เราต้องใช้ดาบอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เอาทิ้งไปอันนี้เอาทิ้งไป ไปเว้ย เฮ้ยเจอคนไอ้เหี้ยมีคนอยู่ด้วย แป๊บนึงขอเปลี่ยนหมวกก่อน เอ้ยดีฟันแม่งฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยเออฮะเอาไงวะไอ้สัสเดี๋ยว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  กูยอมแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยนี่นี่อะไรเล่าอะไรเล่าจะหนีไหมเหี้ยกูไม่มีลูก กูไม่มีลูกไม่ต้องกลัวกูก็ได้แหมกูล้อเล่นเฉยๆแหละมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิ กูพร้อมที่จะตีมึงกระเด็นกลับอยู่ทุกเมื่อ กูพร้อมที่จะตีมึงกระเด็นกลับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชิบพ่อมึงเดี๋ยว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 เตอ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  ไอ้เหี้ยอย่าตามกูมาดิอะไรวะเฮ้ยจะกูโดดให้ไกลไปให้ถึง โดนฟันโดนฟันแน่นอนเลยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนวะ วายวายทำอะไรกูได้วายวายตายแล้ว วายตายแล้ววาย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเชี่ยแม่งไม่โดนว่ะเฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้โหเชี่ยกูเกลียดมากเวลามันวิ่งแล้วมันติดติดอ่ะ เออ วิ่ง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 ไปให้รอดไปให้รอดเดี๋ยว ไอ้เชี่ยไปให้รอดเดี๋ยวต้องให้รอดก่อนต้องให้รอดก่อนให้รอดยังวะน่าจะรอดแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจะอย่ามานะมึงใช่มาโผล่ด้านหน้ากูนะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย อย่าตามกูมาขนาดนี้ชีแหมให้กูเดินหน่อยเถอะ เอ้ยจึ๊บอ่าทีนทีอุ้ยเฮ้ยมันมาแล้วครับมันมาแล้ว ไอ้เชี่ยมันมาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ มันไม่จบว่ะ มึงจะจบยัง ฮะมึงจะจบยัง ไอ้สัตว์มึงจะจบไหม รอรอพีชีพครับรอ รอรอ โดด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันลงมาด้วยไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายลงมาทำไม พ่อมึงตายเอามาเด้มาเด้มา มาอ่ะกูวางระเบิดให้ละวิ่งวางแล้ววิ่งโอ้โหเชี่ยแม่งมึงจบกับกูได้ไหมเนี่ยไอ้ป้าเอ้ยมึงจะตามกูมาทำไม โอ้โหเชี่ย เย็ดแม่เดี๋ยว อือโอ้โหเชี่ยนี่เสือป่าจระเข้มึงด้านหน้าสองด้านหลังหนึ่งแต่ชุดเพชรไอสัตว์กูไปไงเนี่ย เดี๋ยวกูแอบแอบแอบมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่นี่ชื่อมันชื่อมันอาจจะมองไม่เห็นนะคลิปมันกาก นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม มึงโปปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มึงโปเนี่ยเฮ้ย มึงรู้ทุกที่เลยที่กูไปไอ้บ้าเอ้ยมึงโปปะเนี่ย กูว่ามึงโปแล้วแหละ นะ อ่ะ อ่ะไอ้เชี่ยมันต้องไปยิงมันในน้ำครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เชี่ยแม่ง มึงตามกูมาทุกที่เลยโอ้โหนี่ห่าลากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงกะจะฆ่ากูให้ตายจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยฮะฮะมึงกะจะฆ่ากูให้ตายจริงๆเลยใช่ไหม ฮะฮะมึงกะจะไม่ปล่อยกูเลยว่างั้น ว่างั้นเหรอฮะกะไม่กะไม่ปล่อยกูให้กูตาย ไอ้ควาย โอ้ไอ้เชี่ยไปฆ่าพ่อมึงไงเนี่ยฮะ กูไม่เคยไปฆ่าพ่อใคร อย่าไปยุ่งกับกูไอ้เชี่ยเอ้ยเฮ้ยแอบแอบแอบ แอบใต้นี้ครับแอบใต้นี้ เออ เฮ้ยเฮ้ยมันจะ แอบเออเฮ้ยเฮ้ย กดชิปกดชิปแล้วขึ้นมาหาใจเออแล้วก็กดชิปลงไป เฮ้ยแอบแอบแอบโอ้โอ้ ไอ้เชี่ยกูว่าแม่งเดี๋ยว ไอสัตว์ได้ได้ได้ไอพวกที่แบบมาปุ๊บโอ้โหมีชุดเพชรเนี่ยกระจอกจริงๆโอ้โหไอพวกกระจอกงอกง่อย มาปุ๊บมีชุดเพชรแน่จริงเจอกูแบบไม่ต้องมีชุดเพชรป่ะไอสัตว์ เจอตามแมปเลยมึงใจไว้ไอ้สัตว์ดูนึกว่าจะเก่งเด้อเอ้ยความจริงได้แต่ชุดเพชรเหรอวะ เนี่ยกูจะตบให้ดูไอ้เชี่ยเนี่ย อืมอ้าวเชี่ยมีธนู <laughs> เดี๋ยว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 มันมีธนูเว้ย อย่ายิงกันดิ อะไรมึงมีธนูอย่ามาเลงธนูใส่กูดิอย่ามาเลงธนูใส่กู มันไม่ดี อ่าเปลี่ยนกันปุ๊บ เอ้ยโดดลงเลย ชึบชึบอื้อหือ ฮัลโหลอู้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 เดี๋ยว ไอ้เชี่ยแม่งเกือบตายโอ้โหไปเว้ย ชึบอืมแล้วก็มีไม้ครับโง่ๆเจอคนแล้วครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเจอคนให้วิ่งบวกเลยครับโอเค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 ให้วิ่งบวกให้วิ่งบวกมันตามเราไม่ทันครับช่วงนี้โอ้โหร้อยเมตรชายเดี่ยวครับผม นี่ร้อยเมตรชายเดี่ยวครับ อะไรอะไรเล่า อะไรเล่า อะไรอะไรเล่าอะไรของมึงเล่าอะไรของมึงเล่าเรียบร้อย เก็บหนึ่งครับวางเอาวางไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอ้ามึงวางไงเนี่ย เออ เออปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อน ชึบ ชึบ ชึบไอ้เฮียนี่แม่งวิ่งมาละ ไปก่อนแล้วกัน อะไรอะไรของมึงฮะอะไรของมึงฮะคิดจะร่างกายอยากปะทะผู้ใหญ่เหรอน้อง ฮะ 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 หาลากแม่งแย่งของกูเฮ้ยมันตบกันแล้วมันตบกันแล้วอ้าวล่วง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเล่าฮะโอ้โหเชี่ยแม่งตีกระเด็นกลับ นี่ นี่มาเลยมา เออ เออมาเด มาเด เอาเดมาเดวางที่ไหนอะ มาเดมาเดแม่คนเรากำลังทำมาหากินอยู่ก็มาแย่งก็มาแย่งก็มาแย่งของก็มาแย่งไอ้เชี่ยกูหมั่นไส้ละไอ้สัตว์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 เออทำไมมาถึกจังวะ มึงถึกจังวะไอ้บ้าเอ้ยกูเล่นใหม่ก็ได้เออเฮ้ยด่านนี้พี่เวฟเนี่ยมึงเรียกกูอีกแล้ว มึงไม่ต้องเรียกกูสักเซิร์ฟได้ไหมทักสักสักคลิปหนึ่ง กูจะหยิ่งกูไม่ตอบ เนี่ยช่วงนี้แบบพี่เวฟครับช่วยเออเปิดกล้องให้หน่อยพี่เวฟถ้าพี่ไม่กูเห็นคอมเมนต์หนึ่งกูถูกใจมาก พี่ ถ้าพี่ไม่เปิดกล้องเวลา cast เกมอ่ะผมจะเลิกติดตามพี่แล้วนะอ๋อเรื่องของมึง กูตอบแค่ได้แค่เรื่องของมึงเท่านั้นนะครับก็ คือ พวกมึงเนี่ย มึงเลิกติดตามกูคนเดียวช่องกูก็ไม่ได้โดนปิดถูกป่ะแล้วก็แบบมาแบบพี่เว็บครับช่วยเปิดกล้องให้หน่อยครับคือ ไอ้เหี้ย กล้องอ่ะคือถ้าจะเราจะเปิดอ่ะมันมีแต่กล้องแบบกากๆห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบว่ามัน delay คือเข้าใจป่ะคือกล้องอ่ะกล้องอ่ะสมมุติว่าเราพูดไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ภาพเพิ่งขยับอย่างเงี้ยคือมันจะ delay ศูนย์จุดห้า วิอ่ะเออนะครับกล้องมันก็เลยแบบไม่ดีถ้าพี่จะเปิดกล้องงั้นน่ะพี่ต้องซื้อกล้องแบบประมาณ พันกว่าบาทซึ่งมันจะค่อนข้างแพงคือแบบแม่กูก็เก็บพริกขายอ่ะมึงเข้าใจป่ะเข้าใจอารมณ์แบบ ไอ้ลูกคนเก็บพริกป่ะวะฮะแม่กูก็เก็บพริกขายอย่างเงี้ยพ่อกูทำอะไรสีข้าวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูเอาเงินมาจากไหนวะโอ้โหไอ้เหี้ยมึง พูดอะไรไม่คิดไม่ถามสุขภาพเงินกูเลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหไอ้ห่าลาก มึงมันถามมาได้ไงมึงมึงพูดมาได้ไงไอ้เหี้ยแม่งพี่ต้องพี่ต้องเปิดกล้องนะพี่ไอ้เหี้ยมึงถามกูยังมีตังค์หรือเปล่า ไอ้เหี้ยตังค์กูก็ไม่มีบังคับให้กูซื้อนู่นซื้อนี่ไอ้ห่าลากเอ้ย ฟังกูหน่อยเถอะไอ้เหี้ยบ้านกูไม่ได้รวยกูไม่ได้เกิดมาปุ๊บโอ้โหแม่กูขายทองอย่างเงี้ยไม่ใช่เออ แม่กูขายพริกไอ้ห่า เออถ้าแม่กูขายทองก็ว่าไปอีกอย่างแต่นี่ไม่ใช่ไงแม่กูขายพริก เออเก็บพริกขายอ่ะ วันละสามร้อยไอ้ห่ามึงให้กูตังค์มันจากไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่ได้รวยขนาดนั้น เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเจ็บอืมอย่านะ เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวตกใจตกใจเปิดไม่ได้ อย่ามึงอย่าโผล่มานะ ถ้าอยากให้เปิดกล้องมึงซื้อกล้องกูปะล่ะเออพันสองไอ้ห่าเอาตังค์มาเลยโอนมาเลย อืมอยากให้เปิดกล้องอ่ะโอนตังค์มาเลยกูเปิดเลยจริงๆ เปิดทั้งวันอ่ะเปิดจนแฉะเลยเชียวอือหือบ้า เอ้ยได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ได้อาหาร <laughs> กูขอ กูขอให้ได้อาหารสามสิบหกสามสิบสองอันก็ได้ สามสิบสามสิบสองอัน สามสิบสองอัน อาหารชึบโอ้ยเชี่ยไม่ได้หาเลยเนี่ย โอ้ยได้ของไม่ดีเลย ต้องการอาหารมาก ขาดแคลนเหลือเกิน ไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้เหลือ player ผู้เล่นเหลือห้าคนเลยครับเดี๋ยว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 ห้าคนเหรออย่าเพิ่งมาโซโล่อีกนะ จึ๊บจึ๊บโอ้ยหีบมึงไม่มีเลยใช่ไหม กะจะให้กูแบบตายเพราะอดอาหารเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยแม่งเจอคนนี่กูวิ่งไม่ออกเลยนะเนี่ยบอกเลย มึงจะเอาอะไรไปฆ่าเขาได้เนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีกล่องในเค้กจำได้ แมปนี้จำได้ว่ามีกล่องในเค้ก นี่ไงนี่ไง อาหาร ไอ้เหี้ยอาหารไม่มีเฮ้ยจะ มันต้องมีอาหารดิเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ender pearl อีกแล้ว ender pearl มันกินได้ไหมเนี่ย ไม่เจอเลยครับ เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น ปาไป จุงเออ ไม่มี ไอ้เฮียนั่นก็เมา ไอ้เฮียเอ้ยชิบหายแล้ว ผู้เล่นเหลือห้าคน ห้าคนเหรอห้าคนเหรอแป๊บนึงขอหาอาหารกินก่อนตอนนี้เราค่อนข้างจะไม่อยากวิ่งแล้วแหละอยากจะเดิน อยากจะเดินแบบชิลฮาเล่เฮ้ยเจอคนว่ะคนหนึ่ง ตรงนั้นอ่ะ เขามีอาหารให้เรากินป่าวะถอดเสื้อถอดหมวก เอาเสื้อกับหมวกมาไว้ใกล้ๆมือครับ แล้วก็ กินยาฮิว ทำไมเราต้องเอาเสื้อเอาหมวกไปไว้ใกล้ๆมือเพราะว่ามันอาจจะเห็นเรากากครับแล้วมันก็จะมาฆ่าเรานั่นเอง อ่าเป็นไง สมองกูคิดฉลาดไปล่ะ โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งเอาไปหมดเลย ให้มันวิ่งมาหาเราแล้วเราจะฆ่ามันทีหลัง ไม่ต้องดีกว่า อย่างนี้แหละดีละ ไอ้เชี่ยแม่งเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอย่างผมเห็นไหม เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ไอ้เชี่ยแม่งกำลังจะระเบิดเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยเซ็ง ทำไมดวงมึงดีขนาดนี้วะ โอ้ยเชี่ยพ่อมึงโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว กะไม่ให้กูเดินเลยว่างั้น ก็นะฮะก็มินิเกมนี้ก็ เลิกเล่นไหม <laughs> เลิกเล่นไหมเหมือนวันนี้จะดวงไม่ดีเลยป่ะ ฮะเหมือนวันนี้กูดวงไม่ดีดวงกูซวยเลยแหละ กูเล่นอันอื่นดีไหมไปไปเล่นอันอื่นดีกว่า เหมือนวันนี้จะแบบไม่มีดวงอืมแบบไม่มีดวงมากๆไปเล่นอันอื่นก็ได้วะ อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่หนุก เออไปเล่นบนเตียงไหมไปไปเล่นบนเตียงดีกว่าไม่ได้เล่นบนเตียงนานละ เออฮัลโหลไอ้นี่ไงนี่ไง สี สีไม่ไม่ไม่สีเขียวสีเขียวนะสีเขียว สวัสดีสีเขียว โอ้ยเชี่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 ยฮัลโหล สวัสดี ไปหวัดดีเขาทำไมเนี่ยไอ้บ้าไอ้เฮียล่วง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  ขึ้นใหม่ๆจึ๊บจึ๊บจะอาจะเอ้าเชี่ยแม่งโดดไม่ถึง เออแล้วก็ช่วงนี้นะครับขอลง The Sims รัวๆเลยแล้วกันจนกว่าจะแบบขอลง The Sims เยอะๆเลยแล้วกันช่วงนี้ก็อยากให้ The Sims มันจบแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว The Sims เออเดี๋ยวไปสร้างบ้านเล่นใน The Sims แล้วก็ค่อยแบบถึง part ที่ยี่สิบห้าแล้วออกอืมเพราะกูเล่นไม่เป็นจริงๆ The Sims เนี่ยไอ้เชี่ยใครบอกให้กูเล่นวะก็บอกแล้วว่ากูเล่นไม่เป็น อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> ไม่ถามสุขภาพสมองกูเลยไอ้บ้าเอ้ย มึงจะเอาอะไรมากกับกูเนี่ยฮะ เรียนก็ไม่จบอันนี้อะไรเนี่ย มีหัวคนด้วย น่ารักจัง มันทำไมพวกมึงนี่ เวลาสี่สิบแปดวิแม่งนานสัส นานจังวะ เดี๋ยว อันนี้สี่คนสามสี่เฮ้ยเราต้อง รีบไปตรงกลางแล้วก็แบบไปเอาทองอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปให้ดูเดี๋ยวไปให้ดู เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ จึ๊บ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราต้องมาหัดหัดกระโดดไปตรงกลางตรงนั้นให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้คือทักษะการเริ่มต้นคือจึ๊บอย่างเงี้ยถ้าเราโดดอย่างงี้ไม่ได้อันนี้อันนี้คือสาธิตเมื่อกี้คือแบบ สาธิตบอกว่าถ้าเราไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงบังทำไมเนี่ยถ้าเราโดดไม่ได้เนี่ยมันจะร่วงนะครับเออเมื่อกี้สาธิต เนี่ยถ้าเราแบบวิ่งมาปุ๊บอ่ามันจะได้ครับอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็โดดมาอย่างนี้ซึ่งเราจะต้องโดดตรงมุมมุมหน่อยเฮ้ยจุ๊บ ถึงด้วย เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวเก่งปะล่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ อ่ะกำลังเริ่มเกม เฮ้ยจ้ามาแล้ว ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไอ้ตรงนี้ drop drop เหล็กเหรอตรงนี้ drop drop หินนะครับ เรามายืนยืนขอขอกับเพื่อนเขาหน่อย ให้พวกนาย แล้วขอด้วยได้เปล่า ชิมึงจะแย่งกันทำไมเนี่ย โลขอเหล็กหน่อยจ้าเชี่ยไม่ได้ด้วย มึงงกกันจังวะ ไปต่อดีได้เยอะแล้วมึงก็ไปต่อดีจะได้ไปทันเขา เร็วๆไปต่อดีบ้าเอ้ย มึงได้สี่ห้าอันมึงก็ไปต่อก่อนเร็วๆ โอ้โหอะไรเนี่ยพวกมึงนี่เล่นไม่เป็นการเป็นงานเลยวะ สมองมีเออมึงรีบไปต่อโอ้โหเชี่ยแม่งตามเขาไม่ทันแน่เลย อะไรวะเนี่ยทีมกู กูปล่อยให้กูมานั่งดูไหนว่าเตียงอ๋อเตียงอยู่บนนี้ นี่บ้าอย่าบอกนะกูต้องเป็นหน่วยเฝ้าบ้าน อ่ะอ่ะกูนั่งรอให้มันแย่งกันไปอย่างนี้แหละ อ่ะกูมา drop เหล็กรอก็ได้ <laughs> เหล็กมันก็ drop ช้าช้า อ่ะ กูนั่งดูพวกมึงหยิบเลยนะอ่ะ อ่ะกลัวไม่ได้กันนะอ่ะกูเอาคนสุดท้ายก็ได้แต่ถ้าแพ้มาพวกมึงก็กากแค่นั้นเอง นุ้ยคนนั้น ไปไปไปเราไปกับมันดูเฮ้ยมันมาตรงกลางแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้โหย คนแรกไปเลย ไปเลยลูกพ่อไป ไปเลยลูกพ่อจะถึงแล้วลูกพ่อจะถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงลูกอีกอีกนิดนึงลูกกูไปก่อนละลูกกูเอาแม่งเลยสัตว์กูไม่ให้พวกมึงด้วยนี่กูให้เลยห้าอัน อ้าว แล้วกลับไงอ่ะ อ้าว กลับไงอ่ะ เฮ้ยมึงทำที่กลับก่อนเร็ว ทำทำทางกลับก่อน ทำทางกลับก่อน ไอ้เหี้ย ทางทำกลับก่อนไอ้เหี้ยมึงจะต่อไปหาทำไม ไอ้เหี้ยมึงทำทางกลับก่อน เออทำทางกลับก่อนเออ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 ดีมากดีมาก โอเคไอ้เหี้ยแม่งกูตกใจแม่มึง จะด่าเป็นภาษาไทยดีไหมเนี่ย มึงไม่ทำทางกลับแล้วมึงจะกลับบ้านไงแล้ว เออจุ๊บโอเคไปกลับบ้านนะครับไปเอาไอ้เหี้ยเห็นไหมหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ไปนั่งเดิน <laughs> ไม่ใช่เดินอย่างเดียวเลยตอนนี้ จังหวะนี้มีแต่เดินโอ้โหมึงยังเอาไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย โอ้กูขอหน่อยเถอะกูหิวข้าว กูขอหน่อยเถอะให้กูหน่อยให้กูหน่อยกูหิวข้าวมาก โอ้โหมึงที่จะงกไปไหนฮะฮะกูแย่งกับมึงก็ได้ เนี่ยคือทีมมัน เออกูขอหน่อยเถอะกูหิวข้าวมากตอนนี้ เกียร์รหัส <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกูขอแลกอาหารก่อนนี่ขอสองชิ้นกิน เงียบ อืมเอาเชี่ย งวบเอาเชี่ยมึงไม่กินสักทีละ เออแล้วก็ธนูธนูธนู this is a ธนู โอเคเราได้ธนูแล้ว แล้วก็เสื้อนิดนึงครับ ก็เหล็กเหล็กเอาเหล็กมาหน่อย โอเคเราได้ธนูแล้วเย้ เฮ้ยแม่งเราต้องป้องกันอย่าให้พวกมันมาใช่ไหม ฟิว <laughs> เหมือนกูแบบ เฮฮามาก เฮฮาปาร์ตี้อาราเล่เลยแล้วกันจุ๊บอะไรสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองอะไรมึงทำอะไรสีเหลืองโอ้โห ยึดแม่มึง กวนส้นตีนขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยสีเหลือง เก็บก่อนเลยไอ้เหี้ยมึงงกกับพวกกูเอง โอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องกระโดดไปชึบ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 โดดไปเทีละนิด ชึบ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 ไอ้เชี่ยจะเกือบล่วงเกือบล่วง เฮ้ย เอ้ยเอาไงวะ เอาไงวะ เอาไงวะไอ้ห่าเอาไงเอาไงเอาไงวะ เอาไงวะ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เอ้ยเอ้ยยิงตีมันตีมันเย้ เย้ตีมันเย้ เย้ ไล่พวกมันออกไปได้แล้วเย้ โอ้โห คิดจะมา นี่ร่างกายอย่าปะทะเลยน้องเอ้ยโอ้โหคิดมาแบบ โอ้โหพี่ยึดได้แล้ว บอกเลยทีมกูเก่ง เอาแล้วมันตรงนี้มัน drop เลยวะเนี่ย ฮะแถวนี้มัน drop เลยอ่ะ กูงง <laughs> เดี๋ยว มัน drop เลยเนี่ยอ๋อ drop ทองเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงจะมาเอาตรงกลางทำไมวะ ทองมึงเอาตรงนู้นก็ได้นะ เออไม่ต้องมาตรงกลางก็ได้ไอ้บ้าเอ้ยมาซะยิ่งใหญ่ ได้แค่ทองนี่นี่ drop drop โอ้โห drop เยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมัน drop เยอะกว่าเพื่อนอ๋อ sorry แล้วกันนะครับที่พูด ใส่เมื่อกี้ เก้าอันแล้วเว้ย ไปกลับดีกว่า เราไม่มีอาหารเราไม่มีชุดเกราะที่เทพๆเราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ไม่มีอะไรนะครับก็ก็ตามนั้นจึ๊บโอเคกูเอา เอาไปทีอ่ะพอแล้วปะกลับดีกว่าทีมเรามันไม่ให้นี่เราเลยอ่ะไม่ให้เราเอาบล็อกอิฐเลยมึงจะห่วงไปไหนเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้บล็อกอิฐมึงห่วง <laughs> มึงห่วงกูเนี่ยนะอืมนะคือบล็อกอิฐมึงเออสีกูสีเขียวออกไปแล้วนะครับหนึ่งคน เออเหลือสามคนก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องย่อย่องแย่งบล็อกกัน นี่โอ้โหเอากูเลยกู โอเคเรียบร้อย อาหารหน่อย อาหารต้องมาที่หนึ่ง เดี๋ยวบ้านนี่มีใครกันหรือยังเนี่ย หืมเดี๋ยวบ้านมีใครกันหรือยังวะ ต้องการ pickaxe ด้วยครับ pickaxe อาหาร ดาบนี่เราต้องเอาเป็นเอ่อ อันนี้คืออะไร เดี๋ยว อันนี้คืออะไร เออดาบนี่เราต้องเป็นไอ้นี่ครับดาบพวกพวกดาบนี้เลย นะโอเคเดี๋ยวเรารอของมัน drop ก่อนแล้วกัน ปึ๊บเดี๋ยวเราต้องใส่ชุดใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน ชุดประจำสี โอเคแล้วก็ บล็อกครับไว้กันบ้าน โอเคปะไว้กันก่อน เดี๋ยวมันมีแบบ มือหลอยอ่ะเข้าใจคำว่ามือหลอยว่าแม่งวิ่งมาตบพังเลยแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยกระตุกอ้าวมึงจะแหลกไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยแม่งกูตกใจ อุ้ย โอ้โหแม่งบ้านมันสร้างกันดีมาก โอเค ไป เออธนูไฟนี่มันต้องใช้ทองกี่อันวะ ไม่น่าจะพอนะครับของเรา กึบเก็บมาเซิร์ฟมึงอย่าแหลกดิ อย่าแหลกดิกู กูระแวง เออเหล็กนะครับเราต้องใช้ประมาณ สิบแปดอันนะครับโดยการจะซื้อดาบ เหล็กสิบแปดเอ้ยเดี๋ยวเรา ตะลุยบ้านมันเลยไหม เพราะตอนนี้เราก็สามารถซื้อพวกน้ำยาได้แล้วครับ ซื้อน้ำยาอันนี้ไว้หนึ่งขวด อันนี้ไว้หนึ่งขวดนะ แล้วก็แอปเปิลทอง เรืองแสงสองลูก สามเลยเหรอ แหม เยอะจังเลย ซื้อ ซื้ออย่างกับบ้านรวยแหมไอ้บ้าเอ้ย โอเค เราเริ่มได้ เอ้ย กูไม่ไม่ต้องเอาดาบดีก็ได้มั้ง เอาดาบหินประมาณ ประมาณนี้ก็ได้มา เอาเอาขาดเหล็กสองอัน เหล็กอีกอันหนึ่งเร็ว ไอ้บ้าเอ้ย เหล็กอีกอันเดียว เอ้ย ตกใจนึกว่าใครมานี่หาละมึงให้สมให้เสียงเลยดิ เร็ว โอเคได้ละ จื๊บขอแลกดาบหน่อยนะครับ ได้ดาบแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการสิ่งต่อไปนะครับนะ อะไรอะไรเฮ้ย เฮ้ยกูตกใจ อะไรของมึงเฮ้ย เออแม่งทีมเดียวกันมึงก็ยังจะแย่งกันเนาะ กูไม่เข้าใจสองคนนี้มาก ทีมเดียวกันมึงยังจะแย่งกัน อันนี้คือ airdrop เหรอ อ๋อแบบ drop ของ อืม เอากูเก็บก่อนปึ๊บ เหล็กด้วยเหล็กด้วย ปึ๊บ โอ้ยแม่งเหล็ก drop สองอัน เออชุดเหรอ ชุดชุดชุดเราต้องเอาชุดนี้ครับ ปึ๊บ โอเค ไปลุย ข้าพร้อมที่จะทำยุทธหัตถีเพื่อให้เป็นเกียรติแก่บ้านเมืองเถิด โอเค เอาเอามา ข้าพร้อมที่จะลุยแล้ว เราจะไปโจมตีสี สีอะไร <laughs> สี สีอะไรกันดี ว่าแย่จังสีอะไรกันดีนะ เออสี สีหรือว่าเราไม่มีไอ้นี่เลยอะ บล็อกบล็อกหินเราไม่ได้เอามาเลย เออแล้วเราจะตอบไปว่าเออเดี๋ยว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 เออโอ้โห หูยูกันเยอะมาก เราต้องไปตบสีเหลืองสินะ ให้พังก่อนนะครับ เราจะไปตบสีเหลืองก่อน โอเคทิ้งทิ้งไปเว้ย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเฮ้ยจุบเฮ้ยจ้า เดี๋ยว เออมึงปิด <laughs> เดี๋ยว มึงปิดไว้มึงก็ไม่บอกกูนะไอ้บ้าเอ้ยมึงปล่อยให้กูล่วงมาตาย อืมนะครับก็ <coughs> ปวดหัวกับทีมตัวเองมาก ไอ้บ้าเอ้ยกูก็วิ่งไม่ดูอะไรเลย แม่งเตรียมตัวมาอย่างดี เออรู้สึกว่าไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่ากูโง่นะไอ้เหี้ยกูโง่อะเออจริงๆคือกูโง่มาก โง่เง่าต่อตุ่นมากเมื่อกี้ อะไรวะไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้บ้าเอ้ยแม่งเอ้ยยังไม่ได้ทำผ่าอะไรเลยกูตายแล้วไอ้เหี้ยของ เดี๋ยว ของอุตส่าห์ไปครบเซตขนาดนั้น โอ้เอ้ยมึง นี่บัวขาวบัวขาวปอมมุกบัวขาวบัวเออ นะครับก็ถึงเวลาแพ้ของพวกเราแล้ว นะเราก็ไม่สามารถที่เอาชนะฝั่งตรงข้ามได้ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะโหดร้ายไปนิดนึง ขอเอาอาวุธก่อนนะ สิบหกนี่อ่ะ มาเลยมาเลย มาเลยล่วงล่วงดิมึงล่วงดิมึงไอ้ควายคิดว่ากูจะกากไงเรา ไม่ยอมแพ้หรอกไอ้น้องเอ๋ย พี่เนี่ย แชมป์ ติดลบสมัย <laughs> ไม่ ไม่เคยได้แชมป์อะไรกับเขาเลยนั่นน่ะ เฮ้ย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  อย่างนั้นเรามีทองให้เก็บวะ เดี๋ยวเราเอาทองสักสิบเอ็ดอันสิบสองอันแล้วครับแล้วเราค่อยไปเตรียมตัวชุดใหม่เออไปเตรียมแบบของใหม่อู้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้แบบ แอปเปิลเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยแม่ง อยู่ดีมันล่วงตายซะงั้นโอ้โหชีวิตกู ชีวิต ช่างเป็นเออเนี่ยพอมึงพอกูตายมึงมาทำถนนดีเชียว นะพอกูตายมึงทำโอ้เชี่ยแม่งมึงจะยิงธนูไฟใส่กูทำไมเนี่ยเดี๋ยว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 กูยอมกูยอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยมึงจะอย่ามายิงธนูไฟใส่กันดิ ไอ้ห่ามันร้อน ไอ้นี่ไงตอบสามอันแล้ว เออสามอันนี้น่าจะ น่าจะไม่พอครับขาดอีกสองอันแล้วกัน โอเคขาดอีกสองอัน ขอห้าอันกูขอห้าอันเร็วๆเร็วจะไม่ใช่ธนูไฟวิ่งมาใส่กูนะ เร็วๆเร็วๆเร็วเด้ เร็ว เฮ้ยอย่าลีลาดิ ขออีกอันนึงดิอันนึงอีกอันนึงเนี่ยเร็ว ที่ <laughs> กูเสียวไอ้เชี่ยโหกูจะ drop แต่ละอัน ขออีกอันนึง ขออันเดียว กูขออันเดียวได้ไหม อันเดียวเถอะอีกอันเดียวอันสุดท้ายละเดี๋ยวกูจะไปละเร็วๆไอ้เชี่ยแม่ง กูยิ่งเสียวๆอยู่นรกอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ คงไม่มีลูกธนูลูกไหนหล่นลงมาใช่ไหม โอ้ทีมกูนี่ก็ห้าวจังเลยแม่งวิ่งไปวิ่งไป อ้าวอย่าบอกนะมึงปิดตันกูอะ เอ้า แล้วกูกลับกูเข้าไปในบ้านยังไงเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะปิดปิดปิดไม่เสี่ยงเราจะไม่เสี่ยง เราจะไม่เสี่ยงภัยใดๆทั้งทั้งสิ้น อ้าว อ๋อตกใจนึกว่าขุดไม่ได้ด้วย โอเคเราเราจะต้องไม่เสี่ยงครับ โอเคโอ้โหโอ้โหไอ้ห่านั่นมึงก็ยืนปั๊มชิวระนาวเลย อ่ะกูได้ละ เออสิ่งที่เราต้องการครับหนึ่งสองแล้วก็แอปเปิลทองสองอันสองอันโอเคเราได้แล้วสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ รอยืนเฝ้าฐาน นะรอเอาเนี่ยรอเอาไอ้เนี่ยกลับไอ้เฮี้ยนี่ก่อน อืมไอ้ห่านั่นมันก็ฟิตฟิตจังเลย <laughs> แม่งจับได้ของแล้วมึงวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยไปเราไปแย่งมันดีกว่าครับ โอเคนั่งแย่งกันเว้ย แปด เก้าสิบโอเคแย่งปุ๊บเดี๋ยวมันก็ออกเองอ่ะ ขอกูบ้างนะกูขอร้องให้กูบ้างเถอะ กูต้องไปเก็บสีเหลืองให้พังพินาศก่อน อืมเดี๋ยวกูต้อง เราจะเก็บสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยไปทีละนิด อืม ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดทำไมคลิปนี้เหมือนมันน่าจะยาวมากเลยนะ เหมือนคลิปนี้มันจะยาวมากเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ยคลิปมันยาวเกิน อ่ะกินก่อน โอ้โหเชี่ยตกใจ จึ๊บโอเค ก็ pickaxe ครับที่ต้องการ pickaxe นะครับแล้วก็จะเป็นเอ่ออาหารนิดนึง แล้วก็เป็นบล็อกครับไว้กันแบบตกนะครับตายแบบเมื่อกี้โง่ๆเลย แล้วก็เป็น อาหารอีกรอบปะลุย นี่คือชีวิตสุดท้ายของข้าถ้าข้าโค่นสีเหลืองออกมาไม่ได้แล้วก็อย่าเรียกข้าเอ้ยเดี๋ยวลืมดาบ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกูลืมดาบไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมดาบ เออ <clears throat> นะฮะก็ลืมเอาดาบโอเคได้ละ ชึบ ดาบหิน อ้าวไม่พออีกซะงั้น โอ้ยขอดาบหินหน่อยนะไม้ ไอ้บ้า ดาบดาบอยู่ไหน โอเค พร้อมออกรบไป เตอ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  เตอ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 โอ้โหแม่งเสียงเอฟเฟกต์มา สมมันเลยอยู่เนาะโอ้โหเชี่ยแม่งมีระเบิดกันด้วย โอ้โห โอ้ยเชี่ยมึงอย่ายิงกูดิไอ้ป้าเอ้ยอย่าอย่ายิงกันกูไม่ทำอะไรพวกมึงแน่นอน โอเคครับยาพวกนี้จะมีเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเราจะต้อง พังสีใดสีหนึ่ง นะครับก่อนสามนาที ที่มันจะให้เรามาครับ เฮ้ยจ้ะโอเคเรามาแล้วครับ อ่าอ่านะอ่านะฮะอ่านะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้ โอเคครับถือว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับก็ เอ่อ ใครที่เห็นกูโง่ๆคลิปนี้ก็เลิกติดตามนะฮะ <laughs> เดี๋ยวแม่ง คือคลิปนี้แม่งโง่สัตว์เลยแม่งตายเอาตายเอาไอ้บ้าเอ้ยมึงจะตายอะไรบ่อยชิบหายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้มาเป็นทีมด้วยกูเล่นกับใครก็ไม่รู้เรื่องโอ้ไอ้เหี้ยชีวิต